เอามาอย่างเออ
นี่ไงทะลุเพดานมาแล้วเนี่ย
เฮียแต่พลังหัวใจลงทางเกง
<laughs> เออเดี๋ยวเฮ้ย อะ
นี่แต่พลังหัวใจลงทางเกงจำไว้
<laughs> กูแย่งของมึงได้ด้วยไอ้เหี้ย
นี่เฮีย ไป
<laughs>
ไปเข้า
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนตัวละครก่อน
เฮ้ยเจ้าอันนี้เข้าแม่งในสิบวิเก้าเจ็ด
โน เข้าด้วยก็ได้ เฮ้ยหัวอะไรอ่ะ
เอาละเอาแบบแรนดอม เราจะเอาแบบ
แรนดอมเหรอ
random ใช่ random random เลยกด random ดิกด random
ก็กดแล้วอ่ะ
กด
กดแล้วสัตว์
กดสิ
กดแล้ว
กดไปรูปเยี่ยมไอ้สัตว์กดไปรูปเยี่ยมอ่ะ
อ๋อกดแล้วเหรอ กดแล้ว
แล้วก็รอ random
คือมันจะแรนดอมไปเรื่อยๆป่ะ
โอ้ด่านเดิมเลยนี่หว่าน็อกเอาท์เท่ากับพอยต์
ด่านที่เพิ่ง ด่านที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้
สองนาที
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
ที่รู้
เป็นไร
ไปฉายเอาไปฉายมาฟาด
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ไปฉาย
โมโลตอฟไงสัตว์
คือต้องทำอะไรเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าสู้กันนะ
โมโลตอฟ
สู้กันเหรอ
มาไม่รู้ดิ อาจจะใช่
ฮะใช่ปะสู้กันใช่ปะ
ใช่ใช่
ฮะสู้กันมันเลยสัตว์ มานี่ดิเหี้ยเจอฉายกู
เฮ้ย หนึ่งจาน
ให้สกัดดาวรุ่ง
ทำไมหมัดมวยคนละระดับหมัดมวยหมัดมวย
นี่ดิ
เด็กเก้าอี้
มานี่ดิ ดิดิ
นักเลงคีย์บอร์ด ทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะไม่มีเอามีวุฒิไรสัตว์
โดนลูกคู่ มานะ
วันนี้เยี่ยมผมว่า
เอออย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
ไม่ให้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 
มานี่มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่
แหวอะไรเฮีย
เออ
มาทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดิมาดิ
เอ้ยนี่ดิมานี่ดิ
จริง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 มาดิเก่งมากไหมเอ้ย
ไอ้สัส
ตัวตัวเนียนแนบเนียนแนบเนียนเออ
อิว เก่งมากไหม เออเอาอีนั่นเองที่ทำจอน
อันนี้อยู่นี่ดิเออ
เฮีย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมาดิเก่งมากมั้งเฮ้ยเก่งมากมั้ง
เออ
เก่งมากมั้ง
เฮ้ยล่มคิงแมนล่มคิงแมน
อืมแล้วก็หมด แล้วกลับว้า
อืม ล่มคิงแมนอยู่ไหนวะไปเอาล่มคิงแมนแป๊บ
วันนี้ที่เก่งมากมั้ง
คิงแมนคิงแมน
มันจบแล้วนายคิน ข้าอยู่บน
เฮีย
มานี่ดิ
ที่สูงกว่า
เก่งได้
ดูคิงแมนกูคิงแมน
ท่านประมาณพลัง โอ้ไอ้ควาย
คิงแมนคิงแมนคิงแมน เฮ้ยปืนที่อะไรอ่ะเอ้ย
อยากกินเนื้อคนอ่ะ เนื้อคนเผา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลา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  ขัดแถมด้วยนี่ชอบชอบหมด
ไม่นะ กูสุกแล้วสัตว์
โง่
ไม่หรอกคือกล้วยมันกล้วยมันย่างไม่ได้ไงมันไม่อร่อยมันต้องกินสุกๆต้องกินแบบ
กล้วยกล้วยกันความร้อนกันทันที
เปล่าๆ
แรนดอมดิ
อ๋อแรนดอมเหรอ
แรนดอมกดแรนดอมไม่ต้องกดเยี่ยมอ่ะ แรนดอมยัง
กดแล้วอ่ะ
มึงกดจากมึงกดอื่นแล้วกดแรนดอม
อ๋อต้องกดที่อื่นก่อนเหรอ
เออเฮียกดกดแรนดอม
อืม มันก็มีด่านอยู่แค่นี้แล้วแต่มันแล้วแต่โหมดใช่ปะ อันนี้คือโหมดสู้กัน
อ่าให้ตำรวจ แล้วกันเลยละ
เอาว่ะแล้วมันมันต้องเกิดเกิดใกล้ๆกันวะ เสร็จกู เสร็จกูเฮียโตเสร็จกู
เฮียยิงกูได้ป่ะมาดิอย่าอย่าอย่าได้เฮียมาดิมาดิเก่งมากมั้งไอ้สัตว์
เสร็จกูเสร็จกู
ยิงดิยิงดิกล้ายิงว่าเออเอาดิเออหลังก็อย่า ยิงไม่ได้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  โอ้มายูโน่ยูโน่ยูโน่หาอะไรอะยูโน่
เฮ้ยแล้วมือมือกูติด
ใจบะ ใจบะ
มานะ กูเนียนมาก
เนียนมาก ไอ้ไอ้ไอ้ ว้ายากสุด
ย่างกล้วยย่างกล้วย
ไป
กูย่างกล้วย แล้วกูกลัวมันร้อนแรง
เฮ้ย
โอ้ no เฮ้ย
เฮ้ยโยเย
โจเย
โยเยแหละไม่ให้
คิงแมนคิงแมน ทำที่อะไรโอ้เออ
ไม่ให้ไม่ให้นี่เฮียโยเยสัตว์มาดิวะ ไม่ใช่โยเยเดี๋ยวไม่ใช้ จิ้วจิ้ว
มานี่ดิมึงอะมานี่ดิ
มึงกัดตายไปด้วย นี่ นี่อ่ะไม่เก่งมากมั้งไอ้สัตว์โอ้ยอ่ะ
มานี่ดิโอ้
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเก่งมากมั้งอ้า
เฮ้ยเหี้ย
ติ่งนี่นี่นี่ติ่งนี่นี่ไปไหนเฮีย
แย่ละแย่
ชนมึงไงชนมึงอ่ะชนมึงอ่ะเฮียโง่มาดิโยเยโยเย
แย่ละแย่โอ้ยโดนเฮ้ยจับได้ด้วยเหรอ
โยเยวิ่งยาวอ่อน
โอ้แย่โอ้ย
จับเลย นี่กับหูหูหู หูหู
โอ้ยโอ้กระเด็นหายไปเลย โอ้แย่ละ
หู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 อ่าโดนไม่อ่ะ
เอา โยนโยนอาวุธทิ้ง เวลาจะหมดเวลาแล้วโน
เผา
อืมนี่โยเย
ยักษ์ชน ยักษ์ชนชนะไอ้ฝ่ายโง่
เออกูโดนเป่าตาย
อีซี่ แรนดอม
แล้วดอมแม่งก็มาสู้กันเหมือนเดิม
เฮ้ยแรนดอมได้หมวดเดิมมาสองรอบแล้ววะต้องเลยหมวดหนึ่ง
เออ
ถ้าได้หมวดเดิมก็ต้องเอาหมวดอื่นละ เอาปล้นตังอันนี้อันนี้ร่วมมือกันละไอ้ที่ด่ายที่นี่ละโคตรเกลียดเลย
โอ้ปน
<coughs> เอ็นเคปวิดเดอะโมดรูท ปล้นตังไว้ต้องร่วมมือกันละ
เอาดีลงมาอ้าวอ้าวอย่าบอกนะว่า
อ่าอ่าอ๋อแต่ว่า
อย่าบอกนะว่าสู้กันอ่ะ สู้กันเหรอ
เออ
อ้าว อย่าบอกนะว่าสู้กันอ่ะ
คุณจะเข้าใจหรือไม่
ใช่ไหม สู้กันแต่เป็นคนละฝั่งเอ้ยเหี้ย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
อืม อืม
มันปักเป่าอ่ะ
อืม
เป่าจริงเหรอ
อืม อืม
อือ
เออ
อือ
เฮ้ยเฮ้ย
โง่ที่ไป
เงินกู เงินกู
โชคดีพี่ชัย
เออ
แม่งว่ากูชนะเลยควาย
โด
ลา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 สปอยเลย ไม่หนึ่งบาทดีกว่า
ขึ้นได้ปะ
หนึ่งบาท หนึ่งบาท
คือที่อะไรอ่ะ อ้าวเราขึ้นไปอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เดียวกันเลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
No
จะมีเกมจะมีเกมฟรีอีกนะฟรีสุดสัปดาห์สองวัน จะมีอีกนะจริงๆอะ
เปิดเรียนเมื่อไหร่เนี่ย
random วันจันทร์ไงที่
ไม่หรอ
อ๋อต้องฆ่าตำรวจเยอะที่สุดถึงชนะโอเคโอเคโอเค
มาดีมาดี เอาเยส
โย่
เอาดีเอาดี
เล่นอะไรกัน
ไอ้เหี้ยตำรวจครับตำรวจขวดตำรวจขวดตำรวจขวดตำรวจ
เกมฟรีเกมฟรีสองวัน ทำไมกูไม่มีตำรวจอ่ะฝั่งกูไม่มีตำรวจเลยอ่ะ
ขวดตำรวจ ขวดตำรวจ ตำรวจ
มานี่เอาโดนัทมาสัตว์เอาโดนัทมาอืมโดนัทโดนัท
ขวดตำรวจ เหี้ยเฮ้ยตำรวจเก็บ
มานี่ตำรวจมา ต่อยตำรวจต่อยตำรวจ
เล่นมาติโคนกัน
นี่ไงเหี้ย
มานี่มานี่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยไม่เก่งมากมั้ง
อยากเล่นมาติโคน
เฮ้ยนวม
โอ้โห
มานี่มานี่
โอลาโอลา
เล่นมาติโคน
มานี่
โอลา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 
กันไหม
โอลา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 
โคนกันไหม
มานี่ทำไรกูไอ้สัตว์ทำไรกู
โอลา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 
มานี่
ไอ้ต่อยกันไม่ได้หรือแย่วะ
แย่ว่ะได้นะได้นะมึงมึงดาวอ่ะเมื่อกี้
ฮัลโหลเล่นมาติโคนกันไหม
อืม ฮะ
อืมฮะอะไร
มาติโคนกันไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
คือที่อะไรอ่ะ
เกมฟรีอยู่ตอนนี้
อ๋อโรบอกสินะ
นี่
อืมไอ้เหี้ยมาดิวะ
มาติโคนนะเพื่อน สี่ทุ่มแล้วเนี่ย
โรบอกใช่ไหม โรบอกใช่ไหม
เออ
เราบอกที่มาติโคนในสัตว์มาติโคนอ่ะเวนวาดรูปอ่ะ
ปาติกโฟน อ๋อไม่เอาสามคนเอง
กติกโฟนไอ้สัตว์ไม่ใช่มาติโคน เอาดิ
อือ
ทำไมมึงได้แปดแล้ววะไอ้เหี้ยกูได้ห้าอยู่เลย
โอ้ยเฮียมึงอ่ะ
กูเซียน
อือ
ไม่ตำรวจมันเกิดฝั่งมึงหมดเลยอ่ะ
อือ
ดูดิ มันเกิดฝั่งมึงหมดเลยอ่ะ
อือ
อืม เดี๋ยวฟาดกูไอ้สัตว์
นี่ต่อยหน้ามึงไงเฮียกระป๋องน้ำไงกระป๋องน้ำผลไม้ไง
มึงติดคณิตป่ะนบ นบมึงติดคณิตไหม
ไม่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 
นี่โซฟาโซฟา
ทำไมไม่ติดคณิตวะ
โซฟาโซฟา
ไม่รู้ไม่รู้
ไว้อะไรเฮียเสื้อแดงไว้อะไรไว้อะไรไว้อะไรโซฟาโซฟา
ไม่ไม่แอบ
นวมเฮียแล้วยาวอ่อน
เออ เออ
โซฟาพอดี
หยุดขัดจังหวะกูได้ละ
นี่เฮีย
ชนะอีกแล้วสัตว์
ชนะโง่ ไปว่าไปแล้ว
ชนะละ
โง่เฮียโง่จะหายก่อน
เฮ้ยยังไม่จบ
อีกหนึ่งคะแนนโอ้ชิว
<laughs> เฮ้ยเอาแบบอื่นบ้างไหม
แรนดอม
แบบระเบิดอะไรเงี้ย ระเบิดอ่ะ
ติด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 ระเบิดว่ะ
เฮ้ยสุ่มด้วยว่ะ อ่าระเบิด
Hot the S player to plant the bomb ให้วางระเบิดสินะ bomb panic เฮีย bomb panic เฮ้ยกูเห็นกระเด็นเลย
อันแน่
เออมีอัปเกรดบูทว่ะ อืออือ
<laughs> เราทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย no
กูอะไรที่อ่ะ
หายตัวหายตัว ไอ้เหี้ยกูล่วง
อืม
ไม่แดก
อืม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 
ไม่โดนไม่โดนเลยสักอย่างสักนัดเอ้ยเหี้ย
เออ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนนะไม่โดนนะ
เปล่าวะ
ไปไกลไปไกลไม่นะโน
ยังมีเกาะมันมีเกาะมันมีเกาะอ่ะ
ไม่นะ
ไอ้โกกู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 ไอ้โกกู
เออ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 
จุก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โน อืมหายตัว
โดยเจ้าอันสัตว์
เออ ไม่นะตายเหรอ
อย่าเข้ามา
ไปไปชูอยู่
กูนะเจ้าอัน
โน
วิวแชร์
อืม
นี่อะไรอ่ะเจ้าอันที่โง่มาแล้ว
กูตาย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 
ไอ้เป็นบอ
อืมกูตายกูตายกูตาย มาดิมาดิ
ไอ้เจ้าอันมาดิมาดิมาดิโง่มาแล้ว
โนเหลืออีกสองวิสองวิ
อย่า โง่ โง่
ตายห่า
ร้ายอ่ะอ่อนว่ะโง่ง่ายเลยปะ คนง่ายอ่ะ
ไม่เชื่อครับโม
ยี่ห้าศูนย์ ไว้อ่อนอย่างเงี้ยโคตรอ่อน
มาดิมาดิดิมาดิดิ
อ่อนเกินนะ อะไรอยู่เนี่ยทำอะไรก็ได้ไหมล่ะ เรื่องสองอ่ะ ได้ได้ของได้ได้ของได้ โอ้โง่ละไปแล้วแต่การไม่ใช่ต้องการ
มานี่ดิมานี่ดิ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่ง
มานี่ดิแบบ มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ อืม
เก่งเก่งเก่งแล้ว
เออ
เลขหนึ่งไงสัตว์ เก่งมากมั้งไอ้ชี้เก่งมากมั้งมึงอ่ะเก่งมากไหมฮะเก่งมากไหมฮะ
นี่เออ
เก่งมากมั้งไอ้เก่งมากมั้งไอ้สัตว์ เก่งไหมเก่งไหม เก่งมากไหมยิงไปแล้ว
ไปยังไงอ่ะเฮ้ย
โง่ ไปเอาเกมเอาเกมแล้วเยอะไปเอาเอาเกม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 แล้วเอาเกม